สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ITTALK สาระน่ารู้กับ INETMS ครับ ผมเนพิสิทธิ์อภิโชคกิจพาณิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ฮะ ดีไหมครับ ถ้ามีหนึ่งตัวช่วยที่จะมาคอย support การทำงานของคุณให้ง่ายและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แม้จะสิ้นเดือนแต่ทำงานก็ไม่สิ้นใจนะครับ ตัวช่วยนี้จะเรียกว่าอะไรนั้นเรามาหาคำตอบกันครับ ขอเรียนเชิญคุณก๊อฟณัฐพงษ์เคยพุทธา Business Development ของบริษัท INETMS ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับคุณเนท
ครับ วันนี้คุณก๊อฟจะมาแนะนำหนึ่งตัวช่วยใช่ไหมครับ ที่จะทำให้การทำงานของคุณนั้นง่ายและสะดวกรวดเร็วแถมแม่นยำมากขึ้นถูกต้องไหมครับ
ใช่เลยครับคุณเนท
อ่างั้นคุณก๊อฟช่วยบอกคร่าวๆได้ไหมครับว่าเอ่อตัวตัวช่วยเนี้ยคืออะไรทำงานอย่างไร แล้วก็ใช้ในแบบไหนบ้าง
ได้เลยครับ
ครับผม
ตัวช่วยนั้นเนี่ยมันก็คือ RPA นั่นเองนะครับ RPA เนี่ยมันย่อมาจาก
ครับผม
Robotic Process Automation นะครับหรือพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยมันก็คือโปรแกรมที่ลงบนคอมพิวเตอร์เนาะเขาสามารถที่จะทำงานได้เหมือนกับคนทุกอย่างเลยทำงานบนคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็เอ่อเขาสามารถทำได้เร็วกว่าแล้วก็แม่นยำกว่าด้วยแต่ว่ากว่าที่เขาจะทำงานได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีการหา
อืม ครับ อืม อืม
process ที่เหมาะสม
ครับ
นะครับแล้วก็ออกแบบให้เจ้า robot เนี่ยนะครับเขาทำงานได้นั่นเอง
อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าตัวช่วยตัวเนี้ยจะมา support เราในเรื่องของการทำงาน
ใช่ครับ
ให้เรามีเวลาว่างมากขึ้น
ครับ
เอาเวลาไปคิดโปรเจกต์อื่นๆมากขึ้นมีพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นใช่ไหมถูกต้องไหมฮะอันนี้เนี่ยพูดถูกเนาะโอเคแล้วเนี่ยอยากรู้นี่ครับคุณกอฟตัว
ครับ ใช่แล้ว
RPA เนี้ยความเป็นมาเป็นยังไงเริ่มต้นจากตรงไหนครับ
ได้เลยครับคุณเนสคุณเนสเชื่อไหมครับว่า
ครับ
concept ของ RPA เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อ
ครับ
เจ็ดสิบ ปีที่แล้วเลยนะ
อืมค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
ครับ
คุณนาธานซามูเอลเนี่ยที่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับจากไอ
ครับ
บี เอ็ม เนี่ยเขารู้สึกเบื่อครับเขาไม่อยากเล่นหมากรุกกับคนละเขาอยากจะเล่นหมากรุกกับคอมพิวเตอร์นะครับเขาก็เลยสร้างโปรแกรมเล่นหมากรุกขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณปี
อ๋อ อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเขาก็สร้างโปรแกรมนี้สำเร็จแล้วรู้ไหมครับมันเกี่ยวข้องกับ
ครับ
RPA ยังไง
อืมหมายถึงว่าการเดินของหมากรุกหรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องเลยครับ
อ่าโอ้เก่งเหมือนกันนะ <laughs> อ่าโอเคต่อเลยครับ
<laughs> ซึ่งตัวหมากต่างๆเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งตัวเบี้ยนะครับตัวรุก
ครับ อ่า อ่า
นะครับตัว king ตัว queen ต่างๆเนี่ยมันจะเดินแบบซ้ำๆเดิมๆถูกไหม
ครับ อ่าใช่ครับผม
นะครับตัวนั้นน่ะมันคือ RPA ครับทำซ้ำๆเดิมๆแต่ว่าเขาใส่
อืม
Machine Learning เข้าไปเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าหมากมันเดินซ้ำๆเดิมๆเนี่ยคนเล่นก็เบื่อไหมเดินตามเดิมๆ
คนก็จะรู้แล้วว่าเดินยังไงอ่าครับ
ใช่ เขาก็เลยใส่ Machine Learning เข้าไปเพื่อให้เรียนรู้พฤติกรรมการเดินของคนเพื่อให้ตัวหมากเนี่ยนะครับมันสามารถเดินตอบโต้กับคนได้อย่างสนุกมากขึ้น
อืม อืมได้แบบท้าทายมากยิ่งขึ้น
ใช่ถูกต้องเลยครับ
อ่าครับผม
แล้วหลังจากนั้นนะครับช่วง สามสิบ ปีถัดมาเนี่ย
ครับ
นะครับปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีบทบาทกับมนุษย์มากขึ้นนะครับ
ครับ
เช่นการใช้งานส่วนตัวหรือแม้กระทั่งทำงานนะครับ
อืม
ในอุตสาหกรรมที่เป็น banking ก็ดีหรือว่าประกันก็ดีจะเห็นไหมครับว่า
อืม
transaction การทำงานอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อ่าใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอมีการใช้งานคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็เรื่องของความต้องการของมนุษย์เนาะอย่างที่เราทราบกันความต้องการของมนุษย์มันไม่มีสิ้นสุดอยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าทีนี้เนี่ยพอความต้องการไม่ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยการทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีการขยับขยายเรื่อยๆใช่แล้วทีเนี้ยความต้องการอ่ะมันเยอะเกินนะ
พัฒนามากขึ้นอ่า อืม
คนทำงานไม่ทันทำยังไงล่ะ
อืม
มันก็เลยเกิด concept หนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็น RPA ที่เราได้ใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้
ครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่าคนที่คิด concept นั้นนะคือโปรแกรมเมอร์แล้วเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ขี้เกียจด้วยครับ
ครับ อืม อ๋อ คือเขาไม่ได้สนใจว่าเขาอยากจะทำงานหรือพัฒนาอย่างอื่นมากขึ้น แต่เขาขี้เกียจที่จะทำงานซ้ำๆ
ใช่
เขาก็เลยคิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาอือหือสุดยอดมาก
ถูกต้อง ใช่
โอเค
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วความขี้เกียจนะมันเกิดจากการที่เวลาโปรแกรมเมอร์เขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาใช่ไหมครับมันจะมีหน้าต่างนะครับให้เขาได้คลิกเมนูต่างๆมีทั้งเมนูใหญ่เมนูย่อยแล้วเขาต้องคอยเช็คว่าเมนูเหล่านั้นเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเขาไหม
อ่าครับ อืม ครับผม
ทีนี้เนี่ยการทำงานแบบนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากเลยเพราะกว่าจะดูแต่ละเมนูบวกเมนูย่อยแล้วต้องจดบันทึกเผลอๆทำนานไปเรื่อยๆเนี่ยบันทึกผิดพลาดอีกนะครับแทนที่เขาจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมครับนี่เขาก็เลยเขียนสคริปต์ตัวหนึ่งขึ้นมาครับ
อืม อ่า อืม อืม ครับ
แล้วก็ใช้ในการสคริปต์ตัวนี้มาใช้ในการเข้าเมนูใหญ่
อืม
เมนูย่อยแล้วก็เช็คว่าตัวนี้ทำงานได้ดีไหมหรือว่ามี
อืม ครับ
error ไหม
ครับ
นะครับแล้วปรากฏว่าเจ้าสคริปต์ตัวนี้นะครับมันทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำกว่าที่โปรแกรมเมอร์ทำอีกเขาก็เลยว่าอุ้ยนั้นก็ดีสิมีสคริปต์ตัวนี้มาช่วยแล้วเขาจะได้ทำแบบ
อืม อ๋อ อ่า
feature อื่นๆ
อ่าเป็น develop อย่างอื่นเพิ่มเติมมากขึ้น
นะครับเพื่อไปขายลูกค้าได้ใช่ถูกต้องฮะ
อ๋อแสดงว่าคือตัว RPA เนี่ยครับ เกิดจากการเอ่อ lazy ของโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งที่ไม่อยากทำงานซ้ำๆครับคุณผู้ชม
ถูกต้องเลยครับ
เหมือนประมาณว่าเขาต้องมานั่งแบบนั่งเช็คความผิดพลาดต่างๆเนาะเพราะว่าเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยว่าคนจะแฮ็กระบบนู่นนี่นั่นก็ต้องเช็คความถูกต้องให้เรียบร้อย
อืม ใช่ ใช่ ครับ
ครับผม พอเช็คบ่อยๆปุ๊บมันเกิดอาการล้าอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้
ใช่
เขาเลยคิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาที่เรียกว่า RPA มาช่วยตอบสนองเขา เพื่อที่จะทำงานให้แม่นยำแล้วก็ถูกต้องดันมันโป๊ะเชะลงล็อกพอดี ก็เลยสบายมากขึ้น
ใช่เลยครับ
เขาก็เลยมีเวลาไปพัฒนาตัวเขาเอง แม้ว่าจะเป็นตัวโปรแกรมก็ตามก็พัฒนาได้มากขึ้น
ใช่เลยครับ
อืมครับผม
แล้วทีนี้เนี่ย
ครับ
พอแนวคิดเนี้ยมันเริ่มเกิดขึ้นใช่ไหมครับเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะเราน่าจะเอาไปช่วยตอบโจทย์ในอุตสาหกรรมต่างๆได้ด้วยนะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนครับกลุ่มแรกๆก็คือ banking กับประกันเหมือนกันที่เอา RPA ไปใช้
อ่าตามที่คุณกอบเล่าให้ฟังอืมเพราะว่าในเรื่องของประกันกับ
ใช่ครับ
banking อ่ะเรื่องของเอกสารจะเยอะใช่ไหมครับเขาก็เลยจะมาช่วย
ใช่
support ตรงนี้ได้ง่ายมากขึ้น
ครับผม
อ่า
อ่าทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่กลุ่ม banking กับประกันใช้นะครับช่วงปี
ครับ
สองพัน สองพันสิบ เนี่ย
ครับ
ก็เริ่มขยับขยายไปยังภาคธุรกิจต่างๆมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่การผลิตต่างๆโลจิสติกต่างๆหรือถ้าจะ
อืมครับผม ครับ อืม
deep down ลงไปเนี่ยอาจจะไปถึงกลุ่มที่ เป็นที่ใช้งานคอมพิวเตอร์นะ จริงๆอ่ะทุกวันนี้เราอ่ะต่างก็ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ทั้งหมดใช่ทุกแผนกเลยจริงๆ
อ่า ใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วครับผม อ่า
RPA มันจะแฝงตัวอยู่ในทุกแผนกเลยนะช่วยช่วยคนทำงานในทุกแผนก
อืม อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณเป็นเซลล์อ่าถ้าในตัวอย่างเป็นเซลล์ใช่ไหมครับต้องออกไปเสนอราคาให้ลูกค้าเยอะๆ
ครับ
หรือแม้กระทั่งน้องแอดมินที่ต้องรับออเดอร์ทุกๆวันแบบหนักๆแล้วก็ต้องส่ง report ส่งอะไรให้กับลูกค้าตัว RPA นี้ช่วยได้เลย
ใช่ช่วยได้เลยครับ
อืม
ผมจะยกตัวอย่าง
ครับผม
ให้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเซลล์เนี่ยจะเป็นจะต้องส่งข้อมูลให้กับเซลล์ด้วยกันหรือว่าจะต้องทำ
อ่าได้ ครับ
report ให้กับหัวหน้าเนี่ย
อืมครับ
นะครับเขาจะต้องเสียเวลาอย่างน้อยๆเนี่ยสามชั่วโมงครึ่งวันในการทำ
ครับ
report หรือเก็บรวบรวมข้อมูลถูกไหมครับ
อืม ครับผม
แต่ว่าเจ้า RPA เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยเก็บรวบรวมนะครับเก็บ
อืม
Data จากซอสต่างๆก็ดีบนเว็บบนโปรแกรมหลังบ้านเขาก็ดีเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำไปในรูปแบบของ
ครับ อืม
report นะครับหรือ
อืม
PowerPoint ก็ทำได้ด้วยนะ
อ่า
อ่าแล้วเซลล์เนี่ยก็ ถ้าจะไม่ต้องทำอะไรก็คือปล่อยให้ robot เขาทำงาน แล้ว robot ก็ทำหน้าที่คือส่งอีเมลได้ด้วย
อืม ส่งอย่างเดียว
ส่ง report อีเมลได้ด้วย
คือปล่อยให้ robot จัดการทำงานเองทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องสนใจอะไรเลย
ใช่ ใช่ ใช่เราเชื่อไหมครับว่าเซลล์ก็มีเวลาไปโทรหาลูกค้าดูแลลูกค้ามากขึ้น
อืม ลูกค้า confirm ลูกค้าเหมือนประมาณว่าโทร confirm โอเคค่ะ เดี๋ยวออกไปเสนอราคาให้นะคะแล้วก็ทางให้
ต้อง
robot ทำให้เลย
ใช่ในขณะที่ยกหูคุยกับลูกค้านะเราสามารถคลิกให้
อ่ะอันนั้นก็ run ไปเลยอ่า
robot ทำงานได้เลยใช่เลยครับ
ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วอย่างนี้ครับคุณก๊อฟเอ่อในเรื่องของอุตสาหกรรมใหญ่ๆ เป็นอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมไหนบ้างครับที่มีการใช้ตัว RPA ตัวเนี้ย
จริงๆอุตสาหกรรมใหญ่ๆจริงๆก็ใช้ได้หมดเลยนะครับพวกอุตสาหกรรมการผลิต
อืม
automotive ต่างๆเนี่ยก็ทำได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่ทำพวก
อ๋อ
warehouse management การจัดการออเดอร์ต่างๆที่วิ่งเข้ามาซึ่งแน่นอนครับ
ครับ อืม
pain point ของหลายๆองค์กรเนี่ยมันก็คือเรามีระบบเนาะหลายระบบที่ทำงานอยู่ร่วมกัน
อืม ครับ
แต่ว่าการที่จะเชื่อมต่อระบบเหล่านั้นเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้คน
อืมใช่ใช่
แน่นอนพองานเยอะคนทำงานหนักมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเป็นไงครับก็อาจจะเกิดความเสียหายได้
อ่า ใช่ใช่
แล้ว RPA เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์ตรงจุดนี้ครับคือเขา
อืมมาแก้ไขในส่วนของความผิดพลาด
ใช่ครับ ใช่เขาสามารถหยิบข้อมูลจาก
อืม
system นั้น
ครับ
มาใส่ system นี้โดยที่คนเนี่ยไม่ต้องทำเลย
อืม ครับ
นะครับแล้วส่วนคนเนี่ยก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของ robot นั่นเอง
อืมโอเคอย่างนี้อย่างเช่นเอ่อในเรื่องของอุตสาหกรรมรถที่ต้องประกอบรถอะไรซ้ำๆตัว RPA ก็ช่วยได้
ใช่อย่างเช่นมีออเดอร์จากซัพพลายเออร์มาบอกว่าเราจะสั่งออเดอร์จำนวนเท่านี้
อืม ครับ อืม
นะครับตัว RPA เนี่ยก็สามารถที่จะ confirm แล้วก็หยิบข้อมูลออเดอร์เนี่ยใส่เข้าไปในระบบ อี อาร์ พี หลังบ้านได้ด้วย
อืมโอเคเลยงั้นเดี๋ยวนี้ขอสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับ RPA เนาะ RPA นะครับก็คือหนึ่งตัวช่วยนะครับเป็นโปรแกรมเป็นเหมือนน้องบอทแต่ก็ไม่เชิงบอทใช่ไหมคะ
เป็น robot ครับ
อ๋อเป็น robot โอเคเป็น robot นะครับที่จะมาคอยให้การทำงานของคุณเนี่ยทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากขึ้นเอ่อความผิดพลาด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเทียบกับคนแล้วเนาะก็มีเวลาไปทำงานอื่นๆได้มากขึ้นมีการพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะครับโอเคแล้วสำหรับวันนี้คุณก๊อฟมีโปรโมชั่นสำหรับตัว
ใช่เลย
RPA ตัวนี้ไหมครับ
แน่นอนครับเรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ปิดบิลนะครับภายใน
ครับผม ครับ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
รับไปเลยนะครับนาฬิกา Mi Band หก Smart Watch นะครับเป็นนาฬิกาอัจฉริยะเนาะที่สามารถดูแลสุขภาพเราได้ด้วย
ครับผม อืม อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมหมดเขตสามสิบเอ็ดสิงหาคมศกนี้เท่านั้นนะครับคุณก๊อฟครับแล้วคุณก๊อฟมีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ได้เลยครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะฝากติดตามนะครับสาระน่ารู้เกี่ยวกับ RPA แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่ผมจะมีแล้วก็เอามามอบให้นะครับผ่านทาง
อืม ครับผม
ช่องทางที่เป็นพอดแคสต์นะครับก็
อืม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ตรงนี้สามารถติดตามใน Facebook แล้วก็ YouTube ของ INETMS ได้เลยเนาะ
ใช่ครับได้เลย
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณก๊อฟมากนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ